ไตรปิฎกธรรมทางสายกลาง ในเช้าของวันที่ 23 สิงหาคม พ.ศ. 2563 ณ สวนธรรมิกราช ท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าพระพุทธเจ้า ขอกราบนอบน้อม เข้าเฝ้าขอฟังธรรม จากพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าขา วันนี้ลูก มีข้อสงสัยอย่างนี้ว่า บุคคล ผู้กระทำความผิดเช่นไรบ้างหรือเจ้าคะ จึงจะเป็นบุคคล ผู้ที่ห้ามสวรรค์ ห้ามนิพพาน แล้วจะต้องตกนรก ตกไปสู่ ความทุกข์ทรมาน เพราะลูกคิดว่าการที่มนุษย์ทั้งหลายเกิดมาแล้ว สิ่งใดจะเป็นเครื่องวัด ว่าบุคคลผู้นั้น ทำในสิ่งที่ไม่ดี เพื่อให้ลูกทั้งหลาย จะได้ระมัดระวัง การกระทำเหล่านั้น จะได้ไม่ทำ พระพุทธเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ดีแล้วล่ะพระยาธรรมเอ่ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จง ทำจิตใจของตน ให้สงบตั้งมั่น น้อมพลัง อันบริสุทธิ์ ชาร์จพลังเข้าสู่จิตของตน โยกจิตของตนออกจากกาย โยกจิตของตน ออกจากความรู้สึก ให้จิตนั้น อยู่นิ่งๆเฉยๆ แล้วก็เฉยๆอย่างสบายสบาย จนจิตนั้นก็เกิดพลังของจิตขึ้นมา จนจิตนั้น เกิดความว่าง เกิดความเบา เกิดความสบาย เมื่อจิตของลูก ทรงพลัง ความรู้ตื่นแล้ว จึงค่อยๆพิจารณา ตามเสียงธรรมเหล่านี้ ให้เห็น ตามความเป็นจริงเถิดพระยาธรรม กรรมที่ทำแล้ว และเป็นบาปที่หนักที่สุด ซึ่งย่อมแน่นอนว่า บุคคลผู้นั้นจะไม่สามารถ ที่จะกลับตัวกลับใจ แล้วก็ถึงสวรรค์ถึงนิพพานได้ในชาตินั้น เรียกว่าเป็นบาป ที่ห้ามสวรรค์ ห้ามนิพพาน ต่อให้จะ หันกลับมาตั้งใจทำความดีเพียงใด ก็ย่อมไม่พ้นนรกอเวจีนั้น ก็คือบุคคลผู้สร้างบาป ด้วยการ ฆ่ามารดา ฆ่าบิดา ฆ่าพระอรหันต์ ทำพระพุทธเจ้า ให้เกิดบาดแผล ด้วยการทำร้าย มีเจตนาทำร้ายนะลูก หรือทำให้พระภิกษุสงฆ์เกิดการแตกแยก พระยาธรรมเอ่ย บาปเหล่านี้ถือว่าเป็นบาปที่หนักที่สุดลูก ฉะนั้นลูกทั้งหลาย ก็จงหลีกเลี่ยงจากบาปเหล่านี้ พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นถ้าหากว่าลูกทั้งหลาย ได้ทราบ ได้รู้ ถึงบาปอันจะทำให้ตนนั้นตกต่ำ คือบาปของการ ฆ่าพ่อแม่ผู้มีพระคุณผู้ให้กำเนิดให้ชีวิตเลี้ยงดูเรามา ถึงการฆ่าพระอรหันต์ การที่เรานั้น คิดทำลายพระพุทธเจ้าให้ก่อให้เกิดเป็นบาดแผลขึ้นมา ถึงการยุยงทำให้ เกิดความแตกแยกในหมู่สงฆ์ สิ่งเหล่านี้เราได้รู้แล้ว เราก็ควรระมัดระวังลูก อย่าปล่อยให้ตนนั้น ตกเป็นทาสของกรรม ที่หนักเหล่านี้ เพราะจะทำให้ลูกทั้งหลาย ไม่สามารถที่จะ เข้าถึง ความสุขคือ สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติลูก และลูกก็ยังจะได้มาด้วย ความทุกข์ทรมาน คือนรกอเวจีเท่านั้น ที่เป็นที่ ที่ลูกนั้นจะต้องไป พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นการทำบาป มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวัง อย่าให้เกิดขึ้นแม้แต่ความคิด อย่าให้เกิดขึ้นด้วยคำพูดหรือการกระทำ เพราะนั่น ย่อมหมายถึงการทำบาปด้วยกายวาจาใจ ทำบาป ด้วยเหตุอันใดผล ของเหตุอันนั้นก็จะตีกลับมาก่อเกิด ส่งผลให้เราต้องได้รับ ฉะนั้นขึ้นชื่อว่าบาป ขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราก็อย่าคิด ที่จะทำ เราก็อย่าคิด ที่จะพูด หรือแม้แต่ความคิดก็ไม่ควร ที่จะทำลูก จงสำรวมระมัดระวัง จิตกายและใจของตนอยู่เสมอ เพราะเรา อาจจะรู้ว่า พ่อแม่ของเราเป็นใคร เราอาจจะเว้นจากการ ไม่ฆ่าพ่อแม่ได้ แต่เรา ไม่รู้ว่าใครคือพระอรหันต์ ไม่รู้ว่าบุคคลกลุ่มนั้นหรือกลุ่มนี้เป็นใคร ฉะนั้นลูกเอ๋ย เราจึงควรสำรวมระมัดระวังไม่ทำผิดทำบาป มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดลูก และการทำผิด5ประการนี้ ถือว่าเป็นบุคคลผู้ที่ล้มหายตายจากความดี ผู้ที่ต้องเกิดใน ที่ที่ทุกข์ทรมานเป็นแน่แท้ ขาดจากการเป็นคนดี พระยาธรรมเอ่ย บาปเหล่านี้ละลูก ห้ามสวรรค์ ห้ามนิพพาน และต้องตกนรกแน่นอน ลูกทั้งหลายเอ๋ย และลูกทุกคน ก็ควรที่จะระมัดระวังตน อย่ากระทำสิ่งที่เป็นบาป สิ่งที่ไม่ดี คือการทำในสิ่งที่เป็นกรรมชั่ว แก่บุคคล ทั้งหลายเหล่านี้ เพราะการที่ถ้าหากว่าลูก ทำกรรมอันไม่ดีแก่บุคคลทั้งหลายเหล่านี้ที่จะกล่าวไปนี้ ด้วยกรรมชั่ว ผลนั้นก็จะก่อเกิดอย่างแรงกล้าให้ลูกได้รับผล ของมัน บุคคลเหล่านี้ ได้แก่ มารดา บิดาของตน ได้แก่ องค์พระพุทธเจ้า องค์พระธรรมองค์พระสงฆ์ องค์พระปัจเจกพุทธเจ้า องค์พระอรหันต์เจ้า พระอริยเจ้าทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณของตน ลูกเอ๋ย บุคคลเหล่านี้คือกลุ่มคนที่ลูก ไม่ควรที่จะสร้างบาป แก่บุคคลเหล่านี้ เพราะว่าจะส่งผลกลับมาให้ลูก ต้องชดใช้กรรมนั้น พระยาธรรมเอ่ย และถือว่าเป็นนาบุญอันอุดมสมบูรณ์ หากเราทำดีกับบุคคลเหล่านี้ ผลที่ดีก็จะบังเกิดมาก และหากว่าเราทำบาปกับบุคคลเหล่านี้ ผลของกรรมชั่วก็จะส่งผลมากด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นลูกทั้งหลาย ควรเว้นเสียจากการทำบาป ทำไม่ดีกับคนบุคคลเหล่านี้ ลูกเอ๋ย ลูกทั้งหลาย ควรที่จะฝึกฝนตน ให้ทำความดี กับบุคคลทั้งหลายที่กล่าวมา จะก่อจะเกิดประโยชน์ แก่ตัวของลูกได้มากมาย และการทำบาปทำผิดต่อไปก็คือ ได้แก่การฆ่า มนุษย์ก็ดี ฆ่าสัตว์เดรัจฉานก็ดี บาป คือการเบียดเบียน ถึงแก่ชีวิตของผู้อื่น สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นบาปที่หนัก ฉะนั้นลูกทั้งหลาย จงเว้นจากการฆ่าเสีย เพราะนั่นคือการทำบาป แม้จะทำกับดวงจิตใด ร่างกายใด จะเป็นญาติหรือไม่ใช่ญาติ จะเป็นผู้มีพระคุณหรือไม่มีพระคุณ จะเป็นคนหรือว่าสัตว์ ถ้าทำถึงการพลัดพรากชีวิตของเขา ย่อมส่งผลก่อให้เกิดเป็นบาปที่หนักโลก และต่อไป การทำบาป ก็ได้แก่การทำผิดทำไม่ดี ทำไปตามอำนาจแห่งกิเลสตัณหา คือการที่ลูกนั้น ไปหยิบฉวยเอาของผู้อื่น ด้วยการ ลักขโมยเอาของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง ด้วยการประพฤติผิด ผิดลูกผิดสามี ทำผิดศีลผิดธรรม ด้วยการที่ลูกนั้น พูดโกหก พูดในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงก่อให้เกิดความเดือดร้อน หรือด้วยการที่ลูกอาจจะไปเสพไปติด ของที่มึนเมา ในศีลห้าทั้งหลายนั่นแหละลูก กรอบของศีลห้าทั้งหลาย คือสิ่งที่เป็นบาปที่รองลงมา ซึ่งก็จะเป็นเหตุให้ลูกทั้งหลาย ต้องจมอยู่กับความทุกข์ และอาจตกนรกได้ เมื่อชีวิตของลูกจบลงจากการเป็นมนุษย์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้นการทำบาปทำผิดทำชั่วทั้งหลายนั้น มันก็มีผลมาก มีผลน้อยต่างกันไป ตามเหตุที่ทำตามเจตนา ไม่เจตนาตามสิ่งที่ทำด้วย และขึ้นอยู่กับว่าทำ กับบุคคลผู้ใด แต่ขึ้นชื่อว่าการทำบาป จงอย่าทำเลยเสียดีกว่าลูก ไม่ว่าจะทำด้วยกายวาจาหรือใจก็เป็นบาปทั้งนั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้นหากว่าลูกทุกคน ปรารถนาที่จะฝึกฝนตนให้อยู่ในกรอบของความดี ลูกก็จง รักษาศีลตั้งแต่ศีลห้าขึ้นไปลูก เพราะจะป้องกันไม่ให้ลูกตกนรก และจะช่วยให้จิตใจของลูก สุขสงบและสูงส่งขึ้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่ลูกทั้งหลายนั้น อยู่ในกรอบของศีลห้าได้ก็ถือว่าปลอดภัย ฉะนั้นพระยาธรรมเอ๋ย การฆ่าบิดามารดา ฆ่าพระอรหันต์ คิดฆ่าคิดทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ก่อให้เกิดเป็นบาดแผล ได้รับบาดเจ็บ หรือว่า คิดทำร้าย ทำให้หมู่สงฆ์คณะสงฆ์ต่างๆแตกแยก การกระทำเช่นนี้อย่างนี้ ย่อมถือว่าเป็นบาปที่หนัก แต่ถ้าหากว่าลูก มีกรอบของศีลคือการ ไม่ฆ่า คือการไม่โกหก คือการสำรวมระวังตน ลูกก็ย่อมไม่ทำย่อมป้องกันให้ลูก อยู่ในกรอบของความดีได้ และถ้าหากว่าลูก รักษาศีลห้าข้อ การเบียดเบียนทำบาป ทำกรรม แก่องค์พระพุทธองค์พระธรรมองค์พระสงฆ์ องค์พระผู้หลุดพ้นแล้วไปดีแล้วคือพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์เจ้า หรือคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ลูกย่อม ที่จะเว้นจากการทำผิดทำชั่วทำไม่ดีกับบุคคลเหล่านี้ได้ ด้วยการรักษาศีล ลูกย่อมไม่เบียดเบียนผู้อื่น ลูกทั้งหลายเอ๋ย และการที่ลูกอยู่ในกรอบของศีลห้า ย่อมทำให้ลูกเป็นผู้ไม่ฆ่า ไม่หยิบฉวยขโมยเอาของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง และย่อม ไม่ประพฤติผิดลูกผิดสามีภรรยา ไม่พูดโกหก ไม่ดื่มสุราของมึนเมา สิ่งที่จะทำให้ลูก พลาดพลั้งไปทำในสิ่งที่เป็นบาป เป็นอกุศลต่างๆนั้น ย่อม ที่จะช่วยให้ลูกนั้นอยู่ในกรอบของความดีได้ เพียงแค่สำรวมกายวาจาใจ รู้และลึกรักษาศีล สร้างและทำคุณงามความดี สิ่งที่ดีก็ย่อมจะก่อเกิดแก่ลูก สิ่งที่ไม่ดีย่อมจะไม่เกิดแก่ลูก ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย บุคคลทั้งหลายผู้อาจตกนรกได้ก็ด้วยว่าสร้างกรรมที่ไม่ดี ทั้งห้าอย่างที่กล่าวมา ทำบาป กับบิดามารดา องค์พระรัตนตรัยพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์พระอริยเจ้า ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ หรือผู้มีพระคุณแก่ตนทั้งหลาย การฆ่าชีวิตผู้อื่น การที่ลูกนั้นทำผิดศีล ทั้งห้าข้อ บุคคลผู้ทำบาปเช่นนี้ ย่อมตกนรกลูก ย่อม ล้มหายตายจากความดีไป
ย่อมถือว่า ไม่พ้นจาก ทุกข์ที่ จะเข้าครอบงำจุดดึงตนให้ตกต่ำฉะนั้นเมื่อลูกทั้งหลาย ปรารถนาที่จะสร้างจะทำความดี ลูกก็จงเว้นจากสิ่งเหล่านี้ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะทำให้ลูกขาดทุนในการมาเกิด ทำให้ชีวิตของลูกตกต่ำและไม่ได้สร้าง ได้ทำความดี เพื่อที่จะน้อมจิตของตน ขึ้นสู่ที่สูง หลุดพ้นจากความทุกข์โลก บุคคลผู้เกิดมาแล้ว ทำบาปทำกรรมดังที่กล่าวไปนี้ย่อมเป็นผู้ตกต่ำบุคคลผู้เกิดมาแล้ว รู้จักสร้างทำความดีฝึกฝนขัดเกลาจิตของตนให้อยู่เหนือบาปเหล่านี้ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ย่อมถือเป็นบุคคล ผู้ที่สามารถ ทำให้ชีวิตของตนได้ผลกำไรที่ดีในการเกิด และย่อมทำให้ตนนั้น เข้าใกล้ความสุข ห่างไกลจากความทุกข์พระยาธรรมเอ่ย พอจะเข้าใจ เช่นนี้หรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดพระยาธรรมเอ่ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ การที่เราจะวัดว่า เราจะตกนรกหรือไม่ เราจะได้ไปสวรรค์นิพพานหรือเปล่า เราก็ต้องดูว่าเราทำบาปหนัก5ประการหรือเปล่า เช่น การฆ่าพ่อแม่ ฆ่าพระอรหันต์ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงแก่การเป็นบาดแผลได้รับบาดเจ็บ หรือการทำคณะสงฆ์ให้แตกแยก5ประการนี้ห้ามสวรรค์นิพพานแน่นอน และเราจะรู้ว่าเรามีโอกาสจะตกนรกหรือเปล่า เราก็ต้องไปทวนดูว่าเราทำผิดทำบาปกับ องค์พระรัตนตรัย องค์พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์พระอริยเจ้าทั้งหลาย พ่อแม่ผู้มีพระคุณ ครูบาอาจารย์ เราทำผิดทำชั่ว กับบุคคลเหล่านี้หรือเปล่า แล้วก็ต้องมาดูว่าผิดศีลห้าหรือเปล่า ถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้ เราไม่ได้ทำบาปทำกรรม หรืออาจจะเคยทำ ในเรื่องของการทำนิดๆหน่อยๆทำให้ท่านเสียใจ ด้วยคำพูดการกระทำ เราก็รีบปรับปรุงตัวแก้ไข เราก็รีบที่จะ ขอขมากรรมชดใช้กรรมที่เราพลาดพลั้งไป ก็อาจจะทำให้เราแก้ไขตนได้เมื่อยังมีชีวิตอยู่ โอกาสกลับตัวกลับใจก็มีอยู่ แล้วก็อาจทำให้เรา ได้ดีถึงสวรรค์ถึงนิพพานได้ แต่ถ้าเกิดเป็นบาปหนัก5ข้อแรก ยังไงก็ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพาน ฉะนั้นเราก็ต้อง พิจารณาดูสิ่งที่เราผิดพลาดและแก้ไข ถ้าไม่ใช่บาป5ข้อที่หนักเกินไป เราก็จะสามารถที่จะแก้ไขตนเองได้อยู่ ถ้าบาปเหล่านั้นไม่หนักหนาเกินไป เราก็สามารถที่จะตั้งต้นทำความดีต่อไปได้ ลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกทั้งหลายจะคอยระมัดระวัง ไม่ทำบาปทำกรรมเหล่านี้ พระพุทธเจ้าค่ะ แล้วก็จะหมั่นทำความดี ต่อองค์พระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทำความดี กับ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้า พระอริยเจ้า บิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ เพื่อที่จะให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง แล้วก็จะ รักษาศีลห้าให้ครบ เพื่อให้ดวงจิตของลูกทั้งหลายนั้น เข้าถึงความหลุดพ้น พยายามพัฒนาขึ้นสู่ศีล8ศีล10ศีล227 พระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ